สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เตรียมจัดส่งเครื่องแมกนัม155 พัดนะครับ รุ่นนี้เตรียมจัดส่งจังหวัดเชียงรายนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านในครับด้านในกล่องกันครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ ก็จะมี เครื่องมือนะครับมาให้ครับนี่ครับ เครื่องมือพวก ประแจขันน็อตอยู่ข้างในนะครับด้านใน แล้วก็มี ปลายถ้อยเสียนะครับ ก็จะมี นะครับ ที่หมุนยึดเครื่องดึงเข้าไปดึงขึ้นนะครับ ขายดีมากครับรุ่นนี้ แมกนัม155 พัด นี่ครับด้านใน ก็จะใส่ห่อถุงมาให้อย่างดีนะครับ ห่อถุงให้อย่างดีครับ ก็มีมก.นะครับรับรองครับมาตรฐาน ผ่านมาตรฐานเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ เครื่องนี้นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวสักครู่มาดูด้านในกันครับ ครับผมมาดูกันต่อครับนี่ครับ สินค้าด้านใน แมกนัม155 พัดนะครับนี่ แกะกล่องใหม่มือหนึ่งนะครับ ตาไฟใสสวยงามครับ นี่แถมมูเล่หน้าสีมาให้ด้วยนะครับ มูเล่หน้าสี รอบๆครับ ครับผมครับมาดูกันต่อครับ เติมน้ำมันเครื่องครับ เป็นน้ำมันเครื่องคูโบต้า3 ลิตรนะครับ นี่ครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับแต่เราไม่ได้เติมใส่ในกรองอากาศให้นะครับตอน จัดส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าต้องไปเติมเองอยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าเวลาขนส่งนี่มันจะน้ำมันอาจจะหกออกมานะครับ ลูกค้าไปเติมเอาเองนะครับ ครับผมทำการเติมน้ำมันเครื่องน้ำมัน ดีเซลนะครับหรือน้ำมันโซล่านะครับ เตรียมลองเครื่องให้ลูกค้าครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวอีกสักครู่เรามาฟังเสียงกันนะครับ ครับผมมาฟังเสียงกันนะครับ
เร็ว
แมกนัม RT 155 พัด
เร็ว
ดีแล้วครับ ตาไฟนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยครับไฟเลี้ยวจะออกมาพร้อมไฟสูงไฟหน้านะครับ ออกมาพร้อมกันเลยครับ ไหนเร่งเครื่อง เร่งอีก เอาเบาๆเบาๆ เอาเบาๆเบาๆเบาๆเอาลงเบาๆน่ะ เอารอบต่ำรอบต่ำเอารอบต่ำ รอบต่ำๆเลย นั่งไปเลย นี่ครับฟังเสียงรอบต่ำนะครับ เอาโอเคละ พอแล้วพอแล้ว
น้ำเติม น้ำเติม
โอเคครับผม ลองเครื่องเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์
อย่าลืมเด็ดขาด อันนี้ไม่ต้องเอาน้ำมันเครื่องมาใส่นี่ไว้
062-7545665 081-120-6955 วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ